เงินลงทุนก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญขนาดนั้น ผมว่าความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราที่เรามีมากกว่าคนอื่น อันนั้นสำคัญนะครับ สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สุภพัฒน์ ปิยะชัยวุฒินะครับ เป็นผู้บริหารของ Hato Pet Wellness Center ครับ จริงๆผมเป็นคนเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วครับ ตัวเองก็มีทั้งหมาทั้งแมวนะครับ แล้วก็เราเราตั้งคำถามเหมือนคนเลี้ยงสัตว์ทั่วไปแหละ เราไม่อยากเห็นหมาป่วยนะครับ แล้วผมเองเป็นสัตวแพทย์ที่ผมก็ไม่ชอบเจอหมาป่วย เจอน้องแมวป่วย เราก็มองหาว่าเราจะสามารถทำธุรกิจอะไรที่เติมเต็มเราบ้างนะครับ เติมเต็มเราเนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าเติมเต็มทั้งคนเลี้ยงในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสัตว์ เติมเต็มทั้งในมุมของเราที่เป็นสัตวแพทย์ เติมเต็มทั้งมุมที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ จริงๆ hato เป็นบริการรูปแบบใหม่นะครับของตลาดสัตว์เลี้ยงครับ ก็เราจะเน้นย้ำการให้บริการรูปแบบของการป้องกันก่อนจะป่วยนะครับ แล้วก็ โฟกัสไปที่การยกระดับคุณภาพชีวิตสัตว์นะครับ โดยบริการของเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบตั้งแต่การตรวจนะครับ รักษาสุขภาพทั่วไปนะครับ หรือว่าโรคต่างๆที่เป็นโรคไม่ติดเชื้อนะครับ รวมถึงการให้บริการอาบน้ำแล้วก็สปา เรามีทั้งคลินิกอายุรกรรมนะครับ คลินิกผิวหนังนะครับ เป็นคลินิก Animal Behavior หรือว่าพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับ รวมถึงตัวคลินิกการรักษาทางเลือกอื่นๆนะครับ เช่นฝังเข็มหรือว่าคลินิกเป็นพวกการตรวจจีนหรือว่า genetic ซึ่งความแตกต่างคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรงพยาบาลเรามีเอาไว้เพื่อรักษาสัตว์ป่วยเนาะ แต่ว่าเราเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ป่วย มันอาจจะเป็นปลายทางไปนิดนึงครับ เราตั้งใจทำ service ออกมาเพื่อตอบคำถามบางคำถาม เช่นทำไมค่ารักษาพยาบาลถึงแพงจังเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องหมาน้องแมวพูดไม่ได้ เวลาป่วยก็จะเป็นเยอะ พอเป็นเยอะคุณหมอก็รักษาเต็มที่นะครับ ราคารักษาก็จะแพง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมุมมองว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวค่าใช้จ่ายของการรักษาพยาบาลเนี่ยมาเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างความรู้ในการป้องกันนะครับก่อนจะป่วย น่าจะทำให้ทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของบริการรูปแบบของ Hato Pet Wellness Center ครับ จริงๆ hato ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า สาขาครับ หลักๆก็มีแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกคือเขาเรียกว่าเป็น Hato Pet Wellness Center ครับ เรามีอยู่ทั้งหมด สาม สาขาครับ ก็คือมีสาขาสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ สาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามสาขาเนี่ยก็จะรับดูแลทั้งน้องหมาน้องแมวนะครับ มีบริการให้ทั้งหมดเลยก็ไม่ว่าจะเป็น preventive medicine นะครับ การรักษาทางเลือกต่างๆนะครับ มีอาบน้ำสปาตัดขนนะครับ มี Hato Cat Wellness Center ที่เราเพิ่งเปิดมาเลยก็คือเป็น wellness ที่อยู่ตรงพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ เราก็จะให้บริการแต่น้องแมว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงก็คือเป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็น Hato Home Hato Home ก็ที่นี่เลยครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Pet Community นะครับ เราวางตัวเป็น Exclusive Pet Community ครับ ซึ่งเรารับจำนวนลูกค้าได้ไม่เยอะ แต่อยากให้ทุกๆคนที่มาเนี่ยเหมือนมาบ้านเพื่อน แล้วก็ได้รับการการบริการระดับสูงสุดนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้ง Pet Shop นะครับ มี Surgery ก็คือมีทำหมันขูดหินปูนด้วยนะครับ มีอายุรกรรมธรรมดานะครับ มีมีโรงแรมน้องหมานะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับ มี pet park นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการที่เราส่งมอบให้ให้กับลูกค้าที่ Hato Home ครับ รวมถึงเรากำลังเพิ่มปริมาณประชากรสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพเข้าไปอยู่ในตลาดมากขึ้น หมายถึงเราเชื่อในหลักการของ preventive medicine มากๆครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเขาได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง ได้รับการให้ข้อมูลอย่างถูกต้องในการป้องกันก่อนจะป่วยเนี่ย น้องหมาน้องแมวเหล่านั้นก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น เจ้าของก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนกัน เพราะเจ้าของก็เขาเรียกว่าได้รับพลังเนาะ ก็คือน้องหมาน้องแมวไม่ป่วยก็ไม่เครียด ไม่เครียดก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ครอบครัวก็ดี เราเราเรียก service ของ Hato ว่าเราสามารถเติมเต็มเขาเรียกว่า full of family ได้ แล้วเราดีใจมากๆที่เราคิดว่าเราเป็นหนึ่งในส่วนร่วมนั้นครับที่ส่งมอบความสุขเหล่านี้ครับ ผมว่าตอนนี้โอกาสทางธุรกิจในในตลาดมันมีอยู่เยอะเนาะ เดี๋ยวนี้โลกเป็นโลกของ socialize ด้วยเนาะ การจะทำให้ตัวเองมีตัวตนในในในโลกเนี่ยมันไม่ยากแหละนะครับ เงินลงทุนก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญขนาดนั้น ผมว่าความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราที่เรามีมากกว่าคนอื่น อันนั้นน่ะสำคัญนะครับ รวมถึงเรื่องเขาเรียกว่า passion เนาะ passion ในในการทำแต่ที่เราที่ที่ Hato เราจะไม่เรียกว่า passion เราเรียกว่า ambition นะครับ ซึ่งมันหนักแน่นกว่า คือเรามี ambition ว่าเราต้องการจะแบบยกระดับคุณภาพชีวิตสัตว์เลี้ยง นี่นี่คือแก่นที่เรายึดถือในองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราทำสิ่งนี้แล้วทำให้คุณภาพชีวิตสัตว์เลี้ยงดีขึ้นได้เราจะทำเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเรามี ambition ที่ที่หนักแน่นประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็มีความตั้งใจมีความรู้เฉพาะด้านอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ เราสามารถทำธุรกิจได้แล้วก็ทุกคนก็น่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ ก็ขอฝากตัว Hato Pet Wellness Center นะครับทั้ง ห้า สาขานะครับให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ